สวัสดีครับผมมาต่องานบ่ายครับงานบวชครับ ที่บ้านปอยางตำบลไพศาล อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กำลังจะเตรียมการแห่ครับผมนะฮะ กับรถแห่ดาวเคียงเดือนครับนะหน่วยที่สองครับสิบล้อ ของอาจารย์หนิงดาวเคียงเดือนครับผมทุกวันนี้โอ้สามหน่วยไปแล้วนะครับผมนะ หกล้อสิบล้อสิบสองล้อนะครับ ถือว่าเป็น เอ่อรถแห่เบอร์หนึ่งของบุรีรัมย์เลยครับคันนี้นะฮะ ดังเดิมเก่าแก่นะครับ ยืนหยัดคู่จังหวัดบุรีรัมย์มานานพอสมควรครับ เมื่อเช้าน่าจะแห่อยู่ที่บ้านเฉนียงตำบลเพนมี อำเภอเมืองสุรินทร์ครับผมนะฮะแล้วก็มาต่องานที่บ้านปอยางครับผมนะโอ้งานหลาย ประสบความสำเร็จสุดแล้วครับมาไม่ทันหมอน้อยนะครับนะหมอน้อยสามภาษานะครับมาเรียกขวัญหน้าครับ ทีมงานกำลังเก็บ ของครับ เครื่องเสียงก็ของเสียบูมสังขะครับ วันนี้มาเปิดไกลมากเลยนะ เสียบูมมาหากินไกลมากเลย ญาติพี่น้องเนาะ
ครับงานนี้เป็นงานญาติพี่น้อง
เอาไฟปาล์มไฟประดับมาลงด้วยครับ เคยเจอกันแล้วครับนะ ชุดขุมพลังครับของเสียบูมครับทุกวันนี้ไปเน้นไฟประดับมากกว่าครับผมเครื่องเสียงไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว บอกว่าไฟประดับได้ราคาดีกว่าครับก็เลยลงทุนไฟประดับครับผม สุดยอดครับเสียบูมครับเสียบูมสังขะครับ น่าจะแห่ก่อนครับแห่แล้วก็มาจอดเล่นครับผมสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงเต็มกับรถแห่ดาวเคียงเดือนครับ เครื่องเสียงครับ แปดคูณแปดครับ ถึงเวลาแล้วครับถึงเวลาใกล้รถแห่จะทำการ sound check แล้วครับ เลยน่าไม่ได้ฟังเสียงครับผมนะไม่เป็นไรเนาะ ตู้เป็นตู้ชุดแรกของ ของ เอ เอส ที ครับอ่าเป็นตู้ บี วี ครับ ดอก Challenger หกห้าศูนย์ครับผม เสียงกลางก็จะเป็นเสียงกลางมือสองครับไม่ใช่ตู้ของวัดทิกแท้เด้อ ซื้อมือสองมาแล้วให้อาจารย์เขียวโกดัง modify ให้ครับผม สวยครับ อีกหนึ่งชุดครับ ของเสียบูมสังขะครับ เฟซบุ๊กแกครับผม นี่ไฟประดับของแกหมดเลยนะ ไฟปาล์มมีประมาณหกต้นครับ ไฟหลักสี่สิบต้นนะครับผม เรียกใช้บริการได้ครับ เฟซบุ๊ก ก็ เสียบูมสังขะครับผม ถ้าสนใจครับอยากได้เครื่องเสียงพร้อมไฟประดับนะครับ น่าจะรอช่วงออกแห่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ